ประวัติและผลงาน นายกำปั่น ข่อยนอก กำปั่น บ้านแท่น หรือชื่อจริง
ด้วยแรงแห่งรักเฝ้า
นายกำปั่นข่อยนอก
มานมนานด้วยแรงสงสารที่กำปั่นได้รับมา
เกิดเมื่อวันที่หนึ่ง เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่บ้านแท่น
ความกรุณานั้นหาได้เทียบเปรียบบาน
ตำบลโพนทอง อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา
ยังฟังอยู่ในขั้วหัวใจของฉัน
บิดาชื่อนายดีข่อยนอก มารดาคือนางเพียรข่อยนอก
แม้มีสักวันพระคุณนั้นต้องทดแทน
แต่เดิมอาชีพบิดามารดาเป็นเกษตรกร
ยิ่งใหญ่หนักหนาที่บรรดาแฟนแฟน
จำนวนพี่น้องมีทั้งหมดห้าคน นายกำปั่นเป็นบุตรลำดับที่ห้า
โอบอุ้มสองแขนยังเหนียวแน่นไม่แคลนคลอน
นายกำปั่น สมรสกับนางทวายนามสกุลเดิมเกริ่นกระโทก อาชีพของภรรยาคือหมอเพลงโคราช
โอ้น้ำเอ่ยนอน้ำใจ
มีบุตรธิดารวมสามคนได้แก่ หนึ่ง
ที่หลั่งไหลมอบให้ในครั้งก่อน
นางสาวชาลินีข่อยนอก สอง นางสาวทิติมาข่อยนอก และสาม
ผมกำปั่นคนบ้านแท่นกราบมิตรรักแฟนแฟนแดนดงดอน
เด็กหญิงเทพลัคนาข่อยนอก ปัจจุบัน นายกำปั่นอยู่ณบ้านเลขที่สามสามสี่ถนนจิระ ตำบลในเมือง
เด็กๆผมยังนึกถึงหน้าท่านโอบอุ้มผมมา
อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา และเปิดสำนักงานหมอเพลงโคราชคณะกำปั่นบ้านแท่น
เมื่อคราก่อน
ณ บ้านเลขที่ดังกล่าว
แต่แบกหินหินหรือยังหนักยอมเอาบ่าแบกรักไม่หักร้อน จากวันนั้นถึงวันนี้ เป็นเวลาสิบห้าปี
ประวัติการศึกษา พศ
ไม่มีกรอน
สองพันห้าร้อยสี่ สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
ด้วยไมตรีที่ท่านให้
โรงเรียนบ้านเส
เจอแต่สิ่งจริงใจ
ตำบลโพนทองอำเภอบัวใหญ่
ไม่คลายคลอน
จังหวัดนครราชสีมา และเมื่ออุปสมบทเป็นสามเณร
เพลงโคราชน้อยวาสนา
ก็สอบได้นักธรรมชั้นเอก
รูปไม่สวยโสภาสถาพ
เปรียญธรรมสี่ประโยค วัดบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา
ร ขออีกครั้งนะแม่คนดี
พศสองพันห้าร้อยสิบสอง
ขอความปราณี
ศึกษาการว่าเพลงโคราชครั้งแรกกับนายดัดข่อยนอก
เหมือนครั้งก่อน
หรือนายกำดัดบ้านแท่น
ผมกำปั่นคิดถึงนะ
ซึ่งเป็นพี่ชาย ที่บ้านมาบกราด
ถึงเยื่อใยแห่งรักไม่จากจ
อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา โดยฝึกฝนทั้งการท่องจำกลอนเพลงโคราช
ร ตัดโยกยังเหลือเยื่อใย
ฝึกการร้องท่วงทำนองและฝึกท่ารำ
โบราณว่าตัดมา
ใช้เวลาฝึกห้าปี
เหลือทน
สามารถจำกลอนเพลงได้กว่าห้าร้อยกลอน
เคยรัก ตัดไม่หักแน่นอนเพราะไม่มีรักซ้อน
ต่อมา ได้ไปฝึกเพลงกับครูยอดหนองน้ำขุ่น
หลอกหลอนใคร
ณอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งได้ประสิทธิ์ประสาทเพลงโคราชให้อย่างลึกซึ้งและแตกฉาน
ๆเพื่อสืบสานในงานศิลป์ศิลปินท้องถิ่นแผ่นดินไทย
พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้ฝึกฝนประสบการณ์จากครูลอยชายแพรกระโทก ในด้านเพลงโคราชเพิ่มเติม
เมืองยาโม
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ในโคราชรักษาเพลงโคราชไว้
ได้ฝึกฝนประสบการณ์ จากครูลบบ้านแท่น
ให้ได้ ผมกำปั่นคนบ้านแท่นมาคุกเข่ายกแขนขึ้น
การเข้าสู่อาชีพเพลงโคราช เมื่อนายกำปั่น อายุ สิบเก้า ปี ก็ได้ลาสิกขาบทจากการเป็นสามเณร และเริ่มเรียนเพลงโคราชกับครูลบบ้านแท่น หลังจากนั้นก็ได้เรียนต่อกับครูอีกหลายคนเช่น ครูลอยชายแพรกระโทก ครูยอดชายหนองน้ำขุ่น ครูกำดัดบ้านแท่น เมื่อมีความชำนาญสามารถด้นกลอนได้ จึงออกเล่นเพลงโคราชเป็นอาชีพเมื่ออายุ ยี่สิบสี่ ปี จากปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้ออกแสดงเพลงโคราชโดยตระเวนไปทุกหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ และจังหวัดต่างๆ อาทิเช่น นครสวรรค์ พิจิตร ลพบุรี สระบุรี เพชรบูรณ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ สุรินทร์ บุรีรัมย์ อุดร ปราจีนบุรี แม้กระทั่งในกรุงเทพก็เคยเดินทางเข้าไปเล่น
ใจไทยโคราชผูกประวัติรัดก้อยร้อยมาลัย
การสร้างสรรค์ผลงานและเผยแพร่ต่อสาธารณชน นอกจากรับงานแสดงที่เจ้าภาพมาว่าจ้างในสถานที่ต่างๆแล้ว ยังได้ผลิตผลงานที่เผยแพร่ต่อสาธารณชน ทั้งในรูปแบบของเทป วิดีโอ ซีดี และ วีซีดี คาราโอเกะ มากมายหลายชุด อาทิเช่น ผลิตเทปเพลงโคราชเรื่อง ประวัติหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ จำนวนสามม้วนสามตอน ผลิตเทปเพลงโคราชเรื่อง มนุษย์โลกล้านปี สองม้วนสองตอน ผลิตเทปเพลงโคราชเรื่อง ปาจิตอรพิม นางอินทปัตถา ไอเจ็ดขนน สุภมิตร เกษณี พระรถเมรี สู่ขอแต่งงาน น้ำตาลูกเลี้ยง บวชดีไม่บวชดี แม่ย่ากับลูกสะใภ้มหาเวสสันดรชาดก อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ กฎหมายเลือกตั้ง ภัยสิบประการ คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ประวัติหลวงพ่อนิยม ผลิตเทปแหล่ภาษาโคราชให้กับหน่วยงานราชการ ภาครัฐเอกชน และเพื่อสาธารณประโยชน์ สาธารณกุศล เพื่อต้อนรับบุคคลสำคัญ จำนวนกว่า หนึ่งพันสองร้อย กลอนแหล่ นับตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ผลิตเทปเพลงโคราชซิ่งเพื่อการเผยแพร่ จำนวนกว่า แปดแสน ตลับ ผลิตวิดีโอ ซีดี วีซีดี คาราโอเกะ มากกว่า สองแสน ตลับ การเผยแพร่เพลงโคราชทางรายการวิทยุและโทรทัศน์ นายกำปั่นได้ออกรายการวิทยุโทรทัศน์มาแล้วทุกสถานีทั้งช่อง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด และช่อง ไอ ที วี ได้จัดรายการเพลงโคราชทางคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดสองห้า ทุกวันอังคาร และจัดรายการเพลงโคราชและพูดจาภาษาโคราชทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ทุกวันเสาร์ การนำคณะเพลงโคราชไปเผยแพร่ในรูปแบบการแสดงสดในงานสำคัญ คณะเพลงโคราชกำปั่นบ้านแท่น ได้มีโอกาสแสดงสดในงานสำคัญหลายต่อหลายงาน ได้มีโอกาสต้อนรับบุคคลสำคัญต่างๆ ทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ และยังได้มีโอกาสแสดงต่อหน้าพระที่นั่งของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ถึงสองครั้ง ยังความปลาบปลื้มและภูมิใจให้แก่นายกำปั่นบ้านแท่นเป็นอย่างยิ่ง
อำเภอเฉลิมพระเกียรติสาวหน้ามนตำบลช้างทองล้วนแต่ลานแม่ยาโม
งานด้านวิชาการ นอกจากจะแต่งเพลงโคราชประมาณกว่า สองพัน กลอนเพลง เพลงลูกทุ่งภาษาโคราชกว่า ห้าร้อย เพลง กลอนแหล่มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย กลอนแหล่แล้ว นายกำปั่นยังเป็นผู้ริเริ่มงานด้านวิชาการให้แก่เพลงโคราช อาทิ สร้างสื่อการสอนเพลงโคราชในรูปแบบแผ่นซีดีและดิสเกต โดยบรรจุกลอนเพลงโคราชมากกว่า สองหมื่น กลอนเพลง และเก็บท่ารำต่างๆ ไว้เพื่อประโยชน์ในการศึกษาค้นคว้าในอนาคต ร่วมกับสถาบันการศึกษายกร่างหลักสูตรการเรียนเพลงโคราชจนถึงชั้นปริญญาตรี เป็นผู้แต่งตำราการเรียนเพลงโคราชและคู่มือการฟังเพลงโคราชแบบพื้นฐาน เป็นผู้แต่งหนังสือเกณฑ์ตัดสินข้อชี้วัดกลอนเพลงโคราช มอบให้กับศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย และมหาวิทยาลัยในท้องถิ่น เป็นผู้เขียนหนังสือแม่ไม้เพลงโคราชทั้งหมด ห้า ตอน ลงตีพิมพ์ในนิตยสาร Welcome to Korat งานพระราชพิธีที่สำคัญ เป็นหมอทำขวัญนาคอุปสมบทหมู่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในวันพ่อแห่งชาติ และวันแม่แห่งชาติ เป็นประจำทุกปี และในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ซึ่งจัดโดยกองทัพภาคที่สอง หน่วยงานราชการและเอกชน ในจังหวัดนครราชสีมา งานถ่ายทอดด้านวิชาการ นอกเหนือจากการทำตำราเอกสารและสื่อการสอนต่างๆแล้ว นายกำปั่นยังมีภาระงานถ่ายทอดด้านวิชาการ โดยสอนเพลงโคราชที่บ้านพักของตนเองทุกวันอาทิตย์ มีลูกศิษย์ผ่านการอบรมไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน มีการสร้างศิลปินเพลงโคราชรุ่นใหม่ขึ้นมา จนเป็นที่ชื่อเสียงรู้จักกันหลายต่อหลายคน นอกจากนี้ นายกำปั่นยังรับเชิญไปเป็นวิทยากรพิเศษ และร่วมงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนมากมาย
แต่มาปีนี้ไม่มีฝนเลยพอเฒ่ากะลูกเคยนอนเกยหน้ ผากลูกมากลานมากแกกลัวอดเข่าวันศุกร์วันเสาร์ชวนกัน
จากเกียรติประวัติที่ผ่านมาปรากฏให้เห็นทั้งรางวัล ประกาศเกียรติคุณที่ได้รับ และใบเกียรติบัตรที่สำคัญ ตลอดทั้งผลงานในด้านต่างๆ เป็นเครื่องชี้และยืนยันให้เห็นถึงความตั้งใจ ทุ่มเทเสียสละ และอุทิศตนต่องานเพลงโคราชของนายกำปั่น บ้านแท่น ในอันที่จะอนุรักษ์พัฒนา และสืบสานศิลปะการแสดงแขนงนี้ ให้จรรโลงอยู่คู่กับท้องถิ่น และพัฒนาสู่ระดับสากลต่อไป
ด้วยแรงแห่งรักเป่าฟูมฟักมานมนานด้วยแรงสงสารที่กำปั่นได้รับมา ความกรุณานั้นหาได้เทียบเปรียบปานยังฟังอยู่ในขั้วหัวใจของฉัน แม้มีสักวันพระคุณนั้นต้องทดแทนยิ่งใหญ่หนักหนาที่บรรดาแฟนๆโอบอุ้มสองแขนยังเหนียวแน่นไม่แคลนคลอน โอ้น้ำเอ่ยนอน้ำใจ ที่หลั่งไหลมอบให้ในครั้งก่อน ผมกำปั่นคนบ้านแท่นกราบมิตรรักแฟนๆแดนดงดอน